สวัสดีครับ ที่นี่วิทยาลัยเทคโนโลยีชรินรัตน์ลำพูน ที่นี่นะครับเปิดโอกาสให้ทุกท่านทุกเพศทุกวัยสามารถมาเรียนที่นี่ได้ ซึ่งที่นี่มีทั้งหมด 3 ม ซึ่งจบที่นี่แล้ว 3 มนั้นมีอะไรบ้างมที่ 1 มีงาน มีงานนั้นนะครับ ใครที่ตกงานหรือยังไม่มีงานทำสามารถเรียนที่นี่ และมีงานได้เลยนะครับ เพราะอาจารย์ที่นี่ใจดีและหางานให้แน่นอนมที่ 2 มีเงิน ซึ่งทำงานแล้วแน่นอนว่าต้องมีเงิน ซึ่งในที่นี่นะครับสามารถจ่ายค่าเทอมได้โดยไม่ต้องขอพ่อแม่ หรือว่าขอใครก็ได้หรือมีเงินของตัวเองจ่ายได้เลย และมที่ 3 นะครับ คือมีวุฒิการศึกษาตรงนี้ครับ เมื่อจบไปแล้วสามารถไปต่อยอดในอาชีพของตัวเองได้ และก็ทำให้ทุกคนมีงานทำและมีเงินเดือนเพิ่มขึ้นแน่นอน ผมจะพาทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆของผมพาไปดูคลิป VTR การทำกิจกรรมของวิทยาลัยของพวกเราต่างๆ ได้เลยครับ
สาขาที่พวกเราเรียนคือสาขาไฟฟ้ากำลัง ซึ่งเป็นสาขาที่เกี่ยวกับงานช่างไฟฟ้ามีหลักสูตรที่มุ่งเน้นเปิดโอกาส ให้เลือกเรียนได้อย่างกว้างขวางเน้นสมรรถนะเฉพาะด้านด้วยการปฏิบัติจริง สามารถเลือกวิธีการเรียนตามศักยภาพและโอกาสของผู้เรียนเปิดโอกาส ให้ผู้เรียนสามารถเทียบโอนผลการเรียนสะสมผลการเรียนเทียบโอนความรู้และประสบการณ์จากแหล่งวิทยาการสถานประกอบการและสถานประกอบอาชีพอิสระ เป็นหลักสูตรที่สนับสนุนการประสานความร่วมมือในการจัดการศึกษาร่วมกันระหว่างหน่วยงานและองค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐ และเอกชน และเป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาส ให้สถานศึกษาสถานประกอบการชุมชน และท้องถิ่น มีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร ให้ตรงตามความต้องการโดยยึดโยงกับมาตรฐานอาชีพ และสอดคล้องกับสภาพยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศในสาขาที่เรียน มีกิจกรรมต่างๆ มากมาย อาทิเช่น การรับน้องการซ่อมบำรุงไฟฟ้านอกสถานที่มีการศึกษาดูงานในโรงงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสาขาวิชา อีกทั้งยังมีการสร้างนวัตกรรม เพื่อให้ผู้คนที่สนใจและอยากที่จะเรียนรู้ได้ศึกษา และพัฒนาต่อยอดได้ ซึ่งกิจกรรมที่กล่าวมาเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการเรียนการสอน ในสาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าจบจากที่นี้ไปรับรองได้เลยว่าเป็นบุคคลที่มีคุณภาพแน่นอน ซึ่งอย่างที่เราบอกกันต้นคลิปว่าวิทยาลัยเทคโนโลยีชรินรัตน์ลำพูนมีด้วยกัน 3 มได้แก่ มที่ 1 คือมีงานที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชรินรัตน์ลำพูน เราเน้นการเรียนรู้เชิงปฏิบัติจริงผสมผสานกับความรู้เชิงทฤษฎีเพื่อให้นักเรียนมีความสามารถที่พร้อมใช้ได้ทันทีในโลกของการทำงาน เรามีการจับมือกับสถานประกอบการต่างๆ ทั้งในจังหวัดลำพูนลำปางเชียงใหม่ และจังหวัดใกล้เคียงเพื่อส่งนักศึกษาไปฝึกงาน และวางรากฐานเครือข่ายสู่การมีงานทำหลังเรียนจบเพราะฉะนั้น เมื่อเรียนจบจากที่นี่ไม่ใช่แค่มีความรู้เท่านั้น แต่จะมีงานทำอย่างแน่นอน ไม่ต้องรอลุ้น ไม่ต้องรอใครเรียกสัมภาษณ์ เพราะเรามีช่องทางงานรองรับให้อยู่แล้วมที่ 2 คือมีเงินเมื่อมีงานทำแน่นอนว่า ต้องมีรายได้มีเงินใช้ ซึ่งถือเป็นหลักฐานสำคัญในการเลี้ยงดูตนเอง และช่วยเหลือครอบครัวไม่ว่าจะเลือกทำงานประจำในโรงงานบริษัท หรือหน่วยงานต่างๆ หรือแม้กระทั่งเป็นช่างฝีมืออาชีพอิสระ หรือเจ้าของธุรกิจของตัวเองรายได้ที่ได้รับจากทักษะที่เรียนไปนั้น สามารถนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ ทันทีการเรียนที่นี่ไม่ใช่แค่เพื่อจบ แต่เพื่อให้สามารถหาเลี้ยงชีพได้จริงและมั่นคง ส่วนมที่ 3 มสุดท้ายคือมีวุฒินอกเหนือจากงานและเงินแล้ว สิ่งสำคัญ ที่วิทยาลัยของเรามอบให้นักเรียนทุกคนคือวุฒิการศึกษาที่เป็นที่ยอมรับทั้งในสายวิชาชีพ และในภาคธุรกิจอุตสาหกรรม สามารถนำวุฒิการศึกษานี้ไปสมัครงานได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย หรือนำไปต่อยอดเพื่อเลื่อนตำแหน่งเพิ่มเงินเดือน หรือเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ก็สามารถทำได้วุฒิจากวิทยาลัยเทคโนโลยีชรินทร์รัตน์ลำพูน เป็นเครื่องมือสำคัญ ที่จะเปิดโอกาสทางการงานและการศึกษาในอนาคตได้อย่างเต็มที่ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่จะได้รับหากเลือกเรียนที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชรินทร์รัตน์ลำพูน ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานศึกษาแต่คือแหล่งปั้นฝันให้กลายเป็นจริง เป็นสะพานสู่โลกแห่งการทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในสังคม หากผู้ใดกำลังมองหาที่เรียนที่สามารถพาไปสู่อนาคตที่มั่นคง และเริ่มต้นชีวิตการทำงานได้เร็วมีรายได้เร็ว และมีอนาคตที่ชัดเจน อย่ารอช้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวชรินทร์รัตน์ลำพูนแล้วพบกันครับ
เป็นไงบ้างครับ หลังดูคลิปจบแล้วรู้สึกอยากเรียนที่นี่ไหมครับ ถ้าอยากเรียนนะครับ แนะนำเลยวิทยาลัยเทคโนโลยีชรินทร์รัตน์ลำพูน ถ้าอยากเรียนมาได้เลยนะครับ เชิญชวนนะครับ